หวัดดีจ้าพี่น้องจ้ะแม่ป้าหวัดดีจ้านี่มากินมื้อนี้มากินคลิปกับแม่ป้าค่ะมากินคลิปไอ้ตำบักหุ่งปูไต้กันเนาะค่ะเนาะก็มีข้าวปุ้นลวกค่ะก็มีผักหลายหลายค่ะผักบ้านๆเฮามาค่ะมื้อนี้ กินนำกันแซ่บๆเลยค่ะ กินนำกันแซ่บๆเลยไปก้นปูหมู่บ้านนี้ <laughs> พี่น้อง เอามา
พุ่นน่ะอีกระปู อีกระปูใจสวดๆอยู่
มากินกิน มาเด้อจ้าเด้อจ้าเด้อกินนำกันแซ่บๆเลยค่ะมาค่ะผักก็มีอันผักซีลาวล่ะค่ะใบบัวบกค่ะ ใบบัวบกค่ะ <laughs> ใบบัวบกแล้วก็สิมีอัน กวางตุ้งดอกเนาะ มามาค่ะมามา โอ้สิใต้นี้ <laughs> เอากิน
ปูไต้หนีเบิดแล้ว
<laughs>
อีกระปูกับมันแซ่บหลาย แซ่บคักค่ะ เด้อพี่น้องเอ้ย
มามาจ้ะ <laughs> ไปขายข้าวมันไก่หัวตะขึ้นมาจ้ะ <laughs> มาปากันเนาะพี่น้องเนาะของกินบ้านเฮาเนาะ กินแซ่บๆจวดๆนำกันเลยจ้ะ มาเด้อจ้ะเด้อ จ้ะ ข้าวปุ้นลวกจ้ะข้าวปุ้นลวก
มันให้
เส้นยาวเส้นนั่นยาวเหนียวนุ่มเหมือนเดิมพี่น้อง แซ่บๆ
แซ่บ แซ่บแห้ง
กินบ่สุภาพนะแดดก็ถือโทษเด้อค่ะเด้ออย่าโทษโกรธเคืองกันเด้อ <laughs> กินมุมมั่มผักหนอกพี่น้องเอ้ย กรอบหลาย กินไปกิน มาเลยพี่น้องเด้อ แซ่บน้อยปะ
แซ่บให้ แซ่บอีหลี
ตำบักหุ่งเฮิมพี่น้อง
ข้าวปุ้น ปุ้นไทยมาแล้ว
ข้าวปุ้นกับข้าวปุ้นลวกคือเก่าแหละพี่น้อง
ไต้
ห่อเมี่ยง
แซ่บ ผักบ้านๆก็กรอบกรอบ
กรอบๆเนาะ ขายของว่าจะขึ้นมาพักกันไปขายข้าวมันไก่
แซ่บแห้ง
เป็กพี่น้องเป็กก่อน แซ่บ หมู่บ้านไปก้นปู ไปพวกก้นปูกับพญายเสี่ยง ลงไปทงจ้ะลงไปหน้าขายข้าวมันไก่มาประมาณ4 โมงเลยล่ะ แก กินน้ำจังหน่อยนะพี่น้องเนาะจังกินแซ่บ
แซ่บหลาย
มาเด้อพี่น้องกินของบ้านๆเฮา
มึง อันนี้แซ่บหลายทั้งเผ็ดทั้งแซ่บ
<laughs> แซ่บเนาะ แม่ป้าตำบักหุ่งให้กินแซ่บๆ
ผักหนอกก็จะมันกรอบ
อันนี้ก็ บ่แม่นสิบ่แม่นไต้ปานใดดอกพี่น้อง นอกน้ำแข็งมาเนี่ย <laughs> นอกน้ำแข็งพี่น้องวางผ่านสิเด้อ ตำบักหุ่ง
เนาะมันเรียกเกิดบ่ได้เนาะ
แม่ตา มากินกันมาตามา
มันยังคำ
พ่อใหญ่นี่มักเว้าหยอกคน มากินมากิน มาแม่ตา กินนำกันแซ่บๆ
ผู้หาจิตใจงามก็นั่นล่ะ โอเค เห็นบ่ล่ะ โอ้ยกระปูไตออก
อันกินอันน้ำลำไยไปละ
แซ่บหลาย ไปขายข้าวมันไก่กลับมาหิวแซ่บ
มาพี่น้องผักหนอกกรอบกรอบ
เผ็ดก็เผ็ดแซ่บก็แซ่บ
นอกน้ำแข็งพี่น้อง
ผักกะกรอบ
อืม
โอ้ย ผักกาดดอกก็จะมันหวานมันแซ่บ
คลิปนี้ได้อาจสิได้ผัวอยู่ดอก
<laughs> อันนี้เป็นหมายนะป้า ยังบ่ทันมีคู่ใหม่เด้อจ้ะ <laughs> สนใจได้เด้อค่ะเด้อ <laughs> ยังสาวยังสวยอยู่ ผัวตายป๋า
แซ่บฮะ
คือว่า ยายนั่นน่ะมีผัวบ่คือว่ามากิน
ปูกับปูน่าจะคว้างละ
แม่มัน ถ้าได้ผัวนำกัน ฝรั่งฝรั่งเอามาเบิดฝรั่งเอาอยู่เด้อบอกให้เจ้า
เออ
ฝรั่งก็เอา
ฝรั่งเอาฝรั่งเอา
เอาอยู่ดอกกับพี่ไอฝรั่งอยู่ <laughs> มีฝรั่งก็เอา
ฝรั่งเอาเน้นๆฝรั่ง
เน้นๆฝรั่ง
กินกันนัวหัวมวน
บ่หยอกกันเสื้อดอกจ้าบ่มีฝรั่งตั้งไหนดอก <laughs> แต่ไทยก็หายากอยู่ผู้ดีๆจักคนหนึ่งอะหายากอยู่บ่หยอกเสื้อดอก
เฮ้ยแซ่บให้แซ่บอีหลี แซ่บคักเลย เอาผักม่วนใส่ กรอบๆ ตำบักหุ่งก็แซ่บ
ตำบักหุ่งหลังบ้านค่ะพี่น้องจ้าตำบักหุ่งเฮิมค่ะ แม่ป้าตำแซ่บแซ่บ ป่ามา
โอ้ยทั้งเผ็ดทั้งแซ่บ
กินไปเนี่ย
ทั้งเผ็ดทั้ง
แซ่บเนาะ
ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บเด้อ คนน่ะอีปูกับมันว่าสั่น
ห่อห่อ ปูสดๆ
อีใดตัวรอดก็ลงไป
ของกินบ้านเฮานะพี่น้องเนาะกินจังซี่แหละบ่ตายย้อนแนวจังซี่พ่อแม่พากินนะพี่น้องเนาะอย่าว่ากันเด้อ
มื้ออื่นเฮากินก้อยกุ้ง กินซุมื้อจั่งใด๋ยังดีจะแม่นหยังเลยขนาดนั้น บรรยากาศก็ดี นี่มัน
ไก่ปิ้ง ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บ ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บค่ะพี่น้องจ้า
กินสองกับพี่น้องนี่ล่ะ ชวนมากินน้ำเด้อผู้ใด อยากแซ่บแซ่บหลายแซ่บอีหลี
มื้อนี้ยายแดงซี่ตา
<laughs>
สี่ตาบดสอง น้ำอมฤต
บ่ต้องเครียดยังก็ได้
จบแล้วจบเลยเด้อพี่น้องเด้อ กินน้ำอมฤตกัน มื้อนี้กินตำบักหุ่ง สังสรรค์อยู่หน้าบ้าน แซ่บแซ่บ
แซ่บหลาย
พี่น้อง
น่ะ เป็นแนวแซ่บๆ ตำบักหุ่งใส่บักกอก
บักหุ่งเพิ่มใส่บักกอกแซ่บเลย บางที
คุณผักกาดดอกเนาะ
เก็บใหม่ๆ บ่
แซ่บเผ็ดคัก ถ้าพัดเกิดมาบ่กินแซ่บจังซี่จักเทื่อ มาแต่กินนี่ล่ะ
มื้อนี้แซ่บบ่ยั้ง
เออ แซ่บบ่ยั้ง เดี๋ยวมื้อรุ่นสิไปหาเชอรี่ หอยเชอรี่มา หอยขัว
อยู่ทุ่งนา
เออ ทุ่งนาเต็ม
อันอยู่ พี่น้อง ตุ๊กข่อยพากันไปก่นปูเด้ เมื่อวาน ไม่หยังดอก พ่อใหญ่ข่อยก็ถ่ายบ่ ถ่ายคลิปบ่เป็น <laughs> ข่อยก็ก่น ก่นใส่อกใส่ใจ ก่นได้ชั่วโมงหนึ่งได้ปูมาแบบ 20 30 ตัว แซ่บหลาย
เนี่ยนะพี่อยู่เข้าไปใต้เลยนะ
หืม
เนี่ยบ้านแทงตะวันนะ มีอยู่มีกี่คนอยู่
ใต้
ตรงนี้
แซ่บแซ่บแซ่บ
แซ่บ
แซ่บ
เดี๋ยวผักกาดขาวอ่อนๆ นั่นเอง แซ่บแฮง
แซ่บเนาะ
แกพายแดงไปถ่ายได้เลย พวกฝรั่งเนี่ย โลเคชั่น
บ่เอา น้าแดงเอาดอก ยายสิเอา <laughs> ยังมีผัวอยู่ ขายก้อย ขายก้อยรออ้ายเนาะ
เคยเห็นอยู่ที่สองสามตัวเลยฝรั่ง
โอ้ย พี่น้อง ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บ เส้นยาวเหนียวนุ่ม
มา
มาจ้า มาจ้า
มาเร็ว มาเร็ว ขอลอง ขอลอง มา
มื้อวันขายก้อยรออ้าย
ไลฟ์สดค่ะ นาถา นาถามาเด้อ เส้นข้าวปุ้นเนาะค่ะเนาะ เส้นยาวเหนียวนุ่ม
ร่วมมือกัน
โอ้ย แซ่บแฮง
ไปหาข้าวใส่
แซ่บคัก
เอาจ้า กะว่าคลิปนี้สมมาพาควรส่ำนี้เนาะค่ะเนาะ พาพี่พาน้องกินกันส่ำนี้ คลิปนี้ขอลาไปก่อนนะคะเนาะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่เนาะจ้า
จ้า สวัสดีค่ะ
กะกล่าวคำว่าสวัสดีเนาะค่ะเนาะ จ้า สวัสดีจ้า โอ้ย แซ่บหลายค่ะพี่น้อง